เจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ช้าง ช้างมานี่เร็ว เร็วช้างน้อยช้างน้อย เร็ว
โอ้ย
ฮะ เอา
เอาไป
ก็ไปเห็นนั่นบาดเนี่ย โอ้ย อ้วนเข่าบริมาได้อ้วนแล้ว ออกมาเร็ว ไปขึ้นรถไปเร็ว นู่น ช้างมา
ไปเล่นกับช้างเร็วเร็วเร็ว
ช้างมาช้าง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  มาเร็ว
ช้างเร็ว มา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 ช้างช้างมานี่เร็ว
เร็วเร็ว
มาเล่นกับช้างเร็ว
ช้างยังมาเล่นด้วย ช้าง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  โอ้ย ช้างน้อย เอาตัวแล้วแล้วเราเป็นหนุ่มแล้วแล้วโอ้ย เสื้อขาดหมดแล้วว่ะฮะ ว้าย ว้าย ช้างว้ายว้าย ตอนนี้ก็ ว่าจะมาปลูกนะฮะก็แดดเกิน พวกผมก็ ไม่ได้ปลูกนะครับดอกดาวเรืองนะฮะ ร้อนโอ้ย ไปเร็ว ช้างสิขึ้นมาฮะ ขึ้นมา โอ้ จะไปเลย มาขึ้นมา โอ้ย นะอ่ะ ช้างขึ้น เดี๋ยว โอ้ย <laughs> กระโดด ไม่เจ็บครับ ไปทักทายเสือกระทิงกันนะครับ โอ้โห มาขึ้นรถมา เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้น ขึ้นดีดี ไปเลยขึ้นรถกับยายไป ขึ้นได้หมดเลยไป บ่เอาบ่เอา มาเร็วไปปะก่อนเว้ย ไอ้ <laughs> ไปขึ้นรถกับยายไปไป เร็ว จะขึ้นมากับอ้ายป่ะตัวนี้ฮะ เออขึ้นมากับอ้าย โอ้ย โดนขักขังแล้ว เฮ้ย พี่เล็กบ่อยาก <laughs> บ่อยากขึ้นรถ เอ้ย นั่น เสียมเฮา ปึ้ม ปึ้มปึ้ม นั่น จี
บริยานนะครับ โอ้ยันบาปเทพเนื้อ
เอ๊ะ
เอ้ย น้ำลายเหืออีก
อุ้ย
ออกเร็วขนาดเนาะเราจะหาว่านเลยหามือมาอย่าตายนะ ขอน้ำมันเพิ่นขอน้ำไม่เดียวนะ
อืม
เออเพิ่นก็มาโห้ยนะ
เข้ามาทำไม
<laughs> ไปแล้ว เสียบ เอาไว้แหละทิมไว้ในนี่เลยสายยางนะ
น้ำเข้าไปข้างในตูผู้ชาย ตูเข้าไปข้างใน
เขาบอกให้ข้ามดอกไม้ ผู้หญิงเขาไม่ให้ข้าม รถดอกดาวเรืองนะครับ ตอนแรกว่าจะปลูกนะฮะ แต่ปลูกไม่ได้นะเพราะว่าดินแข็ง แข็งแล้วก็ร้อนด้วยนะครับ วันนี้ก็พระอาจารย์
เมื่อก่อนเลยเออ
ไม่อยู่ นะฮะ เต็มเปี้ย <laughs> วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ นะฮะ ดูอุ่นอัวอยู่แต่ รถนะครับ ดูนะฮะว่าใครจะถึงบ้านไหมเอาไว้นี่แหละไอ้วัดเอ๋สายยานะเดี๋ยวพระอาจารย์ เพิ่นมาเพิ่นก็จะได้ฮดอีก กลับกันได้เนี่ย ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ